น้อมถวายบังคมบรมนาถ แทบเบื้องบาทราชินีศรีสมัย พระทรงเป็นแม่หลวงของปวงไทย ทรงห่วงใยไพร่ฟ้าข้าแผ่นดิน พระทรงเป็นศูนย์กลางวางรากฐาน ทะทรงงานโครงการไทยทั่วถิ่น หยาดเสโทเพื่อผองไทยที่ไหลริน ธรณินจารึกผนึกนาน ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย บันดาลให้พระองค์เกษมสาร เป็นมิ่งขวัญของชาวไทยนานเท่านาน นิรันดร์การขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า คณะผู้บริหารและพนักงาน บริษัท UCI Media จำกัด และบริษัทในเครือ
รายการนี้เป็นรายการทั่วไป เหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
ททบห้า ร่วมกับ บริษัท UCI Media จำกัด เสนอ สนับสนุนโดย เอ เจ ดี วี ดี Home Theater และเครื่องเล่นคาราโอเกะ บริษัท UCI Media สตูดิโอถ่ายทำรายการครบวงจร
สวัสดีครับก็เจออีกเช่นเคยกับรายการหนูอยากรู้นะฮะทุกวันพุธช่องห้าแห่งนี้เวลาประมาณ
ครับ หนูอยากรู้
สิบหกนาฬิกาห้าสิบห้านาทีจนถึง
สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีครับ
กับผมเอเชิญยิ้มครับ
และผมเจียวจ้าวเชิญยิ้มครับ
หนูน้องการค่ะ ผมน้องแก้วครับ
เย็นๆอย่างนี้เจอพวกเราประจำประมาณสองคนกับอีกสองครึ่ง
ก็ไอ้สองหนูน้อยก็แล้วกัน
อ่ะสองหนูน้อยแล้วกันนะ
แหม
และช่วงนี้ฮะต้องเป็นช่วงที่ว่าไออุ่นแห่งความรัก
ครับผม
ความกตัญญู
ครับ
ซึ่งบางคนนะครับที่ พ่อแม่อยู่ต่างจังหวัด
ฮะ
เราทำงานในกรุงเทพเนี่ยครับไปหาพ่อหาแม่ปีหนึ่งหาท่านสักครั้งก็ยังดีนะฮะคืออย่าปล่อยให้ท่านว้าเหว
ครับผม นั่นน่ะสิ
นะครับเพราะบางทีท่านเลี้ยงเรามาตั้งแต่เล็กจนโต
ครับผม
เนี่ยพอเราโตขึ้นมาเราไปหากินเลี้ยงท่านก็จริงแต่พอมีเวลาปุ๊บไปหาท่านมั่ง
ครับผม
นะครับเพราะว่าแม่เนี่ยผู้ให้กำเนิด
นั่นน่ะสิ
ตั้งท้องตั้งเก้าเดือน
โอ้โห
ลำบากขนาดไหนอดเปรี้ยวอดอยาก
อดหวานอดมันอดเผ็ด
นั่นน่ะสิ
อดกระทั่งจะกินแกงเป็ดก็กินไม่ได้ครับ
โอ้ยติงตองจริงเลยเชียว
เออบ้านพี่เจ้าเจ้าน้ำท่วมไหมเพราะฝนมันตก
อ๋อช่วงนี้ยังยังไม่ท่วมครับแต่ว่าน้ำก็เริ่มปริ่มๆมาเหมือนกันแต่ยังไม่ท่วม
เออพี่เจ้าเจ้าแล้วน้ำท่วมเขาเรียกว่าอะไร
ว่าไงครับ น้ำท่วมศัพท์ทางการเขาเรียก
ไม่ใช่ไม่ใช่เรีเรียกว่าอะไร
น้ำท่วมเรียกอะไร
เออเขาเรียกอะไร
อุทกภัยไง
อ๋อที่ต้อง
อุทกภัยง่ายๆครับเขารู้จัก
หนูอยากรู้ไง
พี่เจ้าเจ้าครับ
ครับ
ถ้าพายุเข้าเรียกอะไรครับ
พายุเข้าเรียกวาตภัย
พายุเข้าเรียกวาตภัย
โอ้วาตภัย
แล้วไฟไหม้เรียกอะไร
ไฟไหม้เรียกอัคคีภัย
ไม่ใช่
อ้าวแล้วเรียกอะไรอ่ะ
เรียกรถดับเพลิง
ใช่คุณไปยืนแบบยืนมองสมมติว่าเขาไม่อยู่ อัคคีภัยอัคคีภัยจะดับไหม
ไม่ เออใช่
ไม่ดับโทต้องเรียกนี่รถดับเพลิง
ไปเคลียร์กันหลังกล้องวะ ไปเคลียร์กันหลังกล้องได้ไหม
ไม่ได้ที่มันแคบ เอางี้ดีกว่าผมว่าพอละไร้สาระพอละ
เอาที่มีสาระ
เด็กๆหลายๆคนวันนี้ไปเที่ยวคุณพ่อคุณแม่มาแล้ว
ครับ ฮะ
ก็เลยมารายการเราด้วย
อ๋อเหรอ
พาคุณแม่มาด้วย
อุ้ยจริงอ่ะ
อ่าฮะ
อ๋อใช่วันนี้เกี่ยวกับวันแม่ด้วย
อ่าใช่คุณแม่มาให้กำลังใจกันนั่งกันหน้าสารอนเลยไหมคุณแม่ทั้งนั้นเลยมาให้กำลังใจลูกๆกัน
เออ ครับผม ดีมากครับ
ลูกๆก็มาและเด็กบวกเราครับทั้งสี่คนครับมีใครบ้างครับน้องแก้วน้องการครับ
มีน้องเซนน้องเอย่าค่ะ น้องฟอสกับน้องฮุนเซครับ
อ่าน้องอุ่นเซน้องฟอร์ดครับเชิญครับ
หากเธอสงสัยว่าสิ่งนั้นคืออะไร ให้เธอไปดู
มามามาเอาละทีเนี้ย
มาไหน
ครับ
นี่คือรายการหนูอยากรู้
ใช่
และทุกพุธเราจะมีอาชีพแต่ละอาชีพให้ดูกัน
ให้มาทายกันด้วย
พุธนี้ก็เช่นกันครับ
อ้าวใช่
เรามีอาชีพใหม่ๆมาให้ดูอีกแล้ว
ครับผม
และให้เด็กๆได้ทายกันนะครับดูที่ว่าเด็กเขาจะมีเชาแค่ไหนในการคิดสังเกตสังการ
แต่เด็กเริ่มสงสัยแล้วนะเนี่ย
อ้าว
เริ่มอยากดูแล้วเนี่ย
ผมก็อยากจะรู้อยากจะดูเหมือนกันว่าอาชีพวันนี้คืออาชีพอะไร
ดูเลยดีกว่า
อยากรู้หรือยัง
อยากรู้ครับ
ไปชมวิทยาจากพระศรีเอเจครับ
ครับน้องๆ วันนี้รายการหนูอยากรู้ จะพาน้องๆมาพบกับปัญหาของพี่สาวคนนี้กัน และคนที่จะช่วยเหลือได้ก็คือ พี่คนนี้ครับ พี่เดวิด ว่าแต่พี่สาวคนนี้เขามีปัญหาอะไรนะ ดูแล้วก็ไม่เห็นจะมีปัญหาอะไร เอ๊ะหรือว่ามี ว่าแต่ทำไมพี่ชายเขาถึงดูจะมีปัญหาอยู่คนเดียว
อ้าวเอาแล้ว
อ่านะครับ ก็ผ่านไปอย่างวิทยาแรกของเรานะครับ
ครับผม
ถ้าถามว่าจะให้ตอบอาชีพอะไรคงยากเกินไป
โอ้ยากยาก
แต่ถ้าตอบได้ถือว่าเป็นอัจฉริยะเลยนะคุณ
ครับผมแต่ผมคิดว่ายากนะ
เหรอเอางี้ง่ายๆดีกว่าเรามาดูชาวเน็ตดีกว่า
ให้เขาเดา อ่า
น้องๆครับทั้งสองฝ่ายนะครับเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าอะไรใช่ไหมครับ
ใช่
ให้เดาแล้วกัน
เดากันก่อน
ให้เขียนดูก่อนว่าอาชีพอะไรแล้วเดี๋ยวเอจะไปถามดูแล้วไปดูคำตอบนะครับอ่ะลองเขียนดูได้อาชีพอะไรครับเชิญครับปรึกษาครับ
ลองลองลองปรึกษากันดู
เธออยากรู้ว่าเขานั้นเป็นใคร หากเธอสงสัย
อ่ะเขียนหรือยังมามามาเนี่ยนะครับ อะไรเนี่ยนักธุรกิจถามน้องเซนก่อนน้องเซนขาทำไมถึงคิดเป็นนักธุรกิจขาลูก
ก็หนูเห็นว่าครั้งแรกตอนที่พี่คนนั้นเขาคุยโทรศัพท์หนูเห็นว่ามันมีลูกผู้ชายคนหนึ่งเขาใส่แว่นแล้วก็ หนูเห็นคอมพิวเตอร์ด้วย
คอมพิวเตอร์
อ่า
อ๋อนักธุรกิจต้องมีคอมพิวเตอร์ไงใช่ไหมครับลูก
ครับผม
เมื่อกี้นี้ที่เขาออกไปใช่ไหมคะเขาก็มีโน้ตบุ๊กถือโน้ตบุ๊กออกไป
ก็ต้องทำงาน
อื
โอ้
ม
เยี่ยมเยี่ยม
เป็นอาชีพนักธุรกิจ
เขาเขาถือกระเป๋าแล้วเขาก็หนูนึกว่าข้างในกระเป๋าสีดำอันนั้นจะมี เออ
เอาง่ายๆเดี๋ยวอยากทราบว่าผู้ชายผู้หญิงคนนั้นน่ะเขาเป็นอะไรกันคะ
มีความพิ
เป็นแฟน
แฟน
เป็นแฟนกันใช่ไหมคะเอย่า ถ้าหนูเห็นแล้วหนูเห็นอะไรไหมคะเมื่อกี้นี้หนูเห็นอะไรคะ
ใช่ อ่า
เขาเล่นกัน
เออ
จุ๊บ
อ๋อเขาจุ๊บกัน
เขาเล่นกัน
จุ๊บจุ๊บกันจุ๊บกัน
อ๋ออากาศไม่ได้ต้องกระซิบบอกเขาจุ๊บกันจุ๊บกัน
เขาเล่นกัน
เขาเล่นกันเหรอคะ
ตอนอยู่ข้างในอ่ะเขาเล่นกันหนูเห็นว่าได้ยินเสียง
อืม
ผู้ชายเขามึนมึน
โอ้ยมือมือ
มึนหัวแบบนี้เลยเพราะว่าโดนเพราะว่าโดนผู้หญิงตบมึนหัวแบบ
วาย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 
เออมือเหนือ
นี้เลย
เออรู้เหรอ
เลย เหรอ
ตบเสียงไงตบดังไงดังไงดังไง
แบบ
โอ
โอ้ยอย่างนั้นเลยเหรอลูกเหรอแต่ต้องตบพี่จ้าได้ตบได้ตบได้
้ย โอ้ย
ว้าวน้องเซนของเราว่านอนสอนง่ายจริงๆเลยนะครับบอกให้ตีก็ตีแต่จะตอบได้หรือเปล่านะช่วงหน้ามาดูกันต่อนะจ๊ะ
หากเธออยากรู้ว่าเขานั้นเป็นใคร
สนับสนุนโดย
หากเธอสงสัยว่าสิ่งนั้นคืออะไร
แบรนด์จูเนียร์ซุปไก่สกัด
ให้เธอไปดู
โปลิสทีวีสถานีทีวีเพื่อประชาชน
อยาก พาเธอไปดู
ผลิตโดยบริษัท ยู ซี ไอ Media จำกัด
ว่าเขานั้น
เอาล่ะ
นี่ย้ายไปฝั่งนู้นก่อนเพราะก่อนจะโดนอีกทีนึงไปฝั่งนู้นก่อน
เอาละเดี๋ยวมานะคะเดี๋ยวมาถามใหม่นะคะอ่ามาผู้ชายบ้างผู้ชายบ้างมา
เดี๋ยวมานะคะ อ่ามามามา
อ่ะเอาน้องอ่ะฟอร์ดแล้วกัน
ครับ
ถามมาเลยว่าน้องคิดว่าเขาทำอาชีพอะไรตอบว่าอะไรกันเนี่ยฮะดูสิอะไรครับ
ดูดิ
เขียนว่าอะไร
นี่มันชอช้าระบอยมา
คอช้าง
เขาเรียก
บางบางภาพ
เขาเรียกเขียนคุณก็
อ๋อช่างภาพ
ช่างภาพ
อาชีพช่างภาพทำไมคิดเป็นอาชีพช่างภาพครับ
เออ
มีกล้อง
เขามีกล้องอยู่ข้างหน้าคนครับ
โอ้เห็นกล้องเมื่อกี้ใช่ไหม
คนที่ช่วย
ช่างภาพแล้วทำไมผู้หญิงต้องโทรไปหาผู้ชายคนที่ใส่แว่นล่ะครับ
ก็ใส่หู
อ๋อ
อ๋อ
คนที่ใส่แว่นเนี่ยคือโทรคุยเจ้านายฟ้องเจ้านายอยู่ว่าทะเลาะกับแฟนตัวเองใช่ไหมครับ
ใช่
ใช่ไหมฮะ ผมว่านะครับตอนนี้นะครับเด็กๆคงแบบว่ายังทายไม่ถูกหรอกผมยังนึกไม่ออกเลย
ครึ่ง วี ที อาร์ แรกเอง
แค่ขึ้นมามีผัวเมียทะเลาะกันแล้วก็มีใครรู้คนใส่แว่นตาแว่นมาคุยอะไรกันไม่รู้
ไม่รู้ก็อาจจะอัจฉริยะสิ
อ่ะเอางี้แล้วกัน
ยังไม่รู้
ถ้าอยากจะรู้เพิ่มผมว่าคุณยาวๆผมมายืนตรงกลางกันดีกว่าครับ
ทำไมต้องอยู่ตรงกลางด้วยอ่ะ
เอ้าตรงกลางก็ได้เห็นสปอนเซอร์เราครบถ้วน
โอ้โหเราแน่นเลยสปอนเซอร์เรา
อ้าวใช่นะฮะคุณอยากรู้เพิ่มเติมไหม
หนูหนูก็อยากรู้
ถ้าอยากรู้ไปชมวิดีโอที่สองจากโทรทัศน์สี เอ เจ ครับ
ครับ
ร่ำลากันแล้วก็ได้เวลาไปทำงานละ อ้าวซะงั้นน่ะนึกว่าจะมีรถขับกับเขาซะอีกแล้วทำไมพี่สาวของเราถึงไม่พอใจนะ ผิดกับพี่ชายของเราเลยหน้าเนี่ยบานเชีย อ๋อที่แท้ก็แอบไปหากิ๊กนี่เองอ้าวแล้วพี่เดวิดของเรามาแอบด้อมด้อมมองมองอะไรแถวนี้ล่ะครับนะมีแอบถ่ายรูปไว้ด้วยโอ้โหอะไรจะหวานถึงขนาดไม่รู้ตัวขนาดนี้ ว่าแต่พี่สาวคนนี้มีอะไรดีทำให้พี่ชายหลงขนาดนี้กันเนี่ย
อ๋อนะครับนี่ผมเริ่มรู้เพิ่มเติมแล้ว
เหรอ
สรุปแล้วเนี่ยคือในละครเนี่ยคือผู้ชายคนนั้นอ่ะเขาเป็นสามีภรรยากัน
เออ
แล้วก็จะขับรถ
ครับ
หมายมานั่งสลุยป่ะคุณ แหมดูขับปั่นจักรยานยิกยิกยิกเลย
นึกว่าจะขับรถเก๋งคันสีขาวไป
เขามีกิ๊ก
เหรอ
ถึงว่าเวลาภรรยาหอมแก้มมาทำงานถึงทำท่าแบบเบื่อหน่ายเหลือเกิน
โอ้ไม่ต้องงงมากไปถามเด็กดีกว่าว่าจะรู้กันหรือเปล่า
เอาละนี่อธิบายไปเยอะแล้วนะมีคนสอนรู้สอนเห็นด้วยมาแอบถ่ายนู่นถ่ายนี่ด้วย
อ่า ใช่
ถามฝ่ายหญิงหน่อยครับ
ดูก่อนเลย
แล้วหนูคิดว่าเขาทำอาชีพอะไรคะ
อาชีพอะไร
อาชีพภารกิจ
ปะปารัสซี่
อาชีพถ่ายรูป
อะไรนะ
ปะปารัสซี่
อาชีพช่างภาพ
ใช่ป่ะคะ
ใช่ค่ะ
แต่เขาแอบอ่ะแต่เขาแอบถ่ายอ่ะ
ใช่
เป็นคนขี้อายอะช่างภาพแบบไม่กล้าเปิดเผยตัวต้องแอบถ่ายคือถ้าใครจะจ้างผมไปถ่ายแล้วแต่ถ้าผมไปถ่ายตามงานแต่งงานก็ต้องแอบตามแบบว่าก้อนขนมเค้ก
อ่า
คือจะให้ใครเห็นไม่ได้อายอาย
อาชีพแอบถ่ายมีที่ไหนแล้วคุณก็พูดโอ้
อ้าวก็ไม่สามารถใครเห็นหน้าได้กันอ่ะโอเคว่าอาชีพช่างภาพนะครับถ่ายดีกว่าโอ้โหนี่เขียนยาวมากอาชีพอะไรเนี่ย
โห
เปล่าอันนี้ขีดทิ้งแล้ว
มีสองอาชีพ
อ๋อ
เหลือไว้อย่างเดียว
อันนี้
อาชีพ
อันนี้
สอดแนม
สองอัน
สอดแนมหรือสอดแหนมด้วยดิ
สอดแนมแนม
อ๋อนึกว่าหอหีบสอดเออสอดแนม
แนม
อ่าโอเคอาชีพสอดแนมแต่เรียกอีกแบบหนึ่งจากคนสอดแนมเป็นอะไรครับ
งานกับช่างภาพ
นักสืบ
ใช่ไหม
เพราะมันมันผมผมให้นะถ้าบัวจะตอบคือสอดแนมก็ได้หรือนักสืบก็ได้เพราะมันอาชีพเดียวกันสอดแนมก็เหมือนนักสืบอยู่แล้วคือสอดแนมเอาสมมุติว่าคุณอยากรู้ว่าอะไรอะไรอย่างเงี้ยสมมุติว่าคุณอยากรู้ว่าอ่ะเนี่ยทำผิดกฎหมายหรือเปล่า
อ่า อืม
ค้ายาไหมอะไรไหมเนี่ยนักสืบเนี่ยนะครับสำคัญ
โอ้ไปสืบมาให้
ในการที่จะจับพวกนี้ผู้ทำผิดเนี่ยเข้าตาราง
โอ้โห ครับผม
ติดคุกนะครับ
อืม
เอาละสรุปว่าฝ่ายชายตอบว่าอาชีพสอดแนมหรืออาชีพนักสืบ
อ่า ครับ
ฝ่ายหญิงตอบว่าอาชีพช่างภาพ
อืม
ตอนนี้ผมไม่รู้ว่าใครจะถูกจะผิด
นั่นน่ะสิ
แต่อยากรู้เพิ่มเติมไหมล่ะ
ก็อยากรู้ทุกคนเลย
ไปชมวิดีโอที่สามจากโทรทัศน์สี เอ เจ ครับ
ครับ
ส่วนคุณนายใหญ่นั่งสบายอารมณ์เลยทีเดียวแต่ว่าคงจะเป็นอารมณ์เสียซะมากกว่าแล้วล่ะครับ เอาละสิครับ ดูท่าทางจะไม่ดีกับพี่ชายซะแล้ว ดูยังไม่รู้ตัวอีก โอ้โห เห็นกับตา รีบหนีเหอะพี่ชาย เราเตือนพี่แล้วนะ
ไอ้แก่ ตายแน่
จะทำไงล่ะทีนี้ โอ้โห แกล้งตายซะงั้นน่ะ แต่ต่อให้แกล้งตายไปก็ไม่รอดอยู่ดี ทีนี้น้องๆรู้หรือยังล่ะครับ ว่าพี่เดวิดเขาทำอาชีพอะไร สมควรล่ะครับพี่ชาย
ครับผมนะฮะนี่นะตอนนี้ล่ะชัดเจนแน่นอน
มาแล้ว
ฝ่ายชายแบบอย่างนี้เลยนี่
มั่นใจเปล่า
น้องแก้วบอกอย่างนี้เลย
มั่นใจแน่
ฮะฝ่ายหญิงปรึกษากันไปแล้วเอาเดี๋ยวน้องเซฟเขียนเองแล้ว
สาก่อนเอาเขียนก่อนเขียนก่อน
อ่ะเอาแก้ดีกว่าอันนี้ชัดเจนมากเลย
อ่า
ไอ้ไม่อยากบอกเลยอาชีพอะไร
อ่า
อ่ะปรึกษากันแล้วเขียนนะครับอาชีพอะไรครับให้ทายใหม่ครับ
เขาเป็นใคร
ใช่
หากเธอสงสัยว่าสิ่งนั้นคืออะไร
อ่ะเอาเป็นว่าสรุปนะครับ
ดูที่เขา
ผลสรุปนะครับ
พี่เมย์
ฝ่ายหญิงตอบว่าอาชีพนักสืบ
ครับ
ถามน้องเซนก่อน
อ่า
อย่าเพิ่งรีบถามหนูก่อนสิคะ
ให้รับก่อน
น้องเซนคิดว่าทำไมเป็นอาชีพนักสืบคะหนูเห็นอะไรลูก
ผู้ชายกับผู้หญิงไม่รู้ตัวเลย
โอ้ไม่รู้ตัวเลยผู้ชายผู้หญิงไม่รู้ตัวเลยเพราะว่าซ่อนตัวดีมาก
โอ้ อ่า
ใช่ไหมคะ น้องการคิดว่า นักสืบแน่นอนเปล่าชัวร์เปล่า
แน่นอนค่ะ
อ่า
อ่ะโอเคสรุปว่าเขาเห็นว่าเป็นนักสืบแล้วกัน
นักสืบก็แล้วกัน
ครับโอเคนะ
ครับ
นะมาฝ่ายชาย
ฝั่งผู้ชาย
ฝั่งผู้ชายเลยมา
นะ
เรามาดูฝ่ายชายกันบ้างนะครับว่าตอบมันฝ่ายหญิงไหมแต่เมื่อกี้ผมเห็นว่าฝ่ายชายเขาตอบก่อนนะ
ก็ใกล้เคียงนะเมื่อกี้สอดแนมไง
เขาเขาตอบก่อน
ยังเขียนอยู่เลยสอดแนมเนี่ย
อ่าทีนี้อยากจะดูเหตุผลว่าใครจะเป็นเหตุผลที่ชัดเจนกว่ากัน
ครับ
นะครับอ่าฝ่ายชายตอบไม่ต้องพูดออกมานะอันนี้มีเนี่ยมีวงเล็บด้วย อาชีพนักสืบวงเล็บสอดแหนม
สอดแนม
สอดแนม
คุณก็มาเกี่ยวกับแหนมอีกแล้ว
สอดแนม มั่นใจหนักเลย นะให้เหตุผลที่ว่าทำไมถึงคิดว่าเป็นอาชีพนักสืบ
ก็ ตอนที่ เขาบอกว่านายตายแน่อาจน่าจะเป็นเขาเขา เขาอาจน่า จะแอบแอบไปให้เขาดูว่าเขาไปยุ่งกับใครอย่างนี้
อ๋อให้นักสืบเนี่ยไปดูว่าแฟนเขาไปยุ่งกับใครไปทำงานจริงหรือไม่
ครับ นั่น
นั่นใช่ไหมครับ อ๋อก็เลยคิดว่าเป็นนักสืบแน่นอนผมว่านะคุณเจ้านะ
ครับผม
เนี่ยความคิดเด็ก
ใช่
ใครจะไปคิดว่าเด็กจะรู้จักนักสืบคุณอยากจะรู้เฉลยไหมล่ะผมมารู้แล้วคำตอบน้องๆอ่ะตอบถูกหมดแหละคุณอยากรู้ยังว่าเฉลยคืออะไรคำตอบคืออะไรถูกต้องหรือไม่
โอ้โหน้องๆหนูๆนี่อยากรู้กันทุกคนเลยตอนเนี้ย
ถ้าอยากรู้ตอนนี้พักสักครู่ครับแล้วค่อยกลับมาเฉลยกันครับ
เอาละ
เธอไปดู หากเธออยากรู้ว่าเขานั้นเป็นใคร
สนับสนุนโดยบริษัทยูซีไอคอร์ปอเรชั่นจำกัด
หากเธอสงสัยว่าสิ่งนั้นคืออะไร
ตัวแทนจำหน่ายวิทยุสื่อสารโมโตโรล่าอย่างเป็นทางการ
ให้เธอไปดู อยากรู้ จะพาเธอไปดู
คอเน็กระบบควบคุมควันบุหรี่
อยากรู้
และระบบฆ่าเชื้อโรคในอากาศ
ว่าเขานั้นเป็นใคร
ก็ที่บอกไว้ว่าจะเฉลยกันแล้วว่าสองฝั่งระหว่างฝ่ายชายฝ่ายหญิงเนี่ย
ครับ
ใครจะตอบถูกนะครับ
แล้วเมื่อไหร่จะเฉลยล่ะ
อ้าวเฉลยเลยไหม
ก็เฉลยเลยสิ
อ้าวเฉลยเลยดีกว่าว่า
รออยู่เนี่ย
สองฝั่งนี้ที่ตอบถูกนั่นก็คือนะครับ
เออใครนะ
เอา
นี่ฮะคุณนาย ตามตามมาจัดจะเลยนี่เห็นเลย
โอ้มาอยู่ตรงนี้เองเหรอ ตามหาให้วุ่นเลย กลับบ้านเลย เดี๋ยวเถอะไป
เดี๋ยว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 เออประธานโทษครับพี่สาวครับ ผมไม่อยากยุ่งเรื่องชาวบ้านนะแต่อยากจะรู้ครับว่าเรื่องอะไรครับเนี่ย นั่นคุณเป็นใครครับไม่ทราบครับ เป็นสามีของพี่คนนี้ คุณคือ
ภรรยาค่ะ
ภรรยาเออภรรยา แล้วคนนั้นนะครับ กิ๊ก โอ้ประธานโทษ รุ่นนี้ยังเรียกกิ๊กเหรอครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวประธานโทษเดี๋ยวเดี๋ยว อันนั้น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 เมียหลวง อันนี้คือแฟนใหม่ของคุณที่คุณแอบนอกใจภรรยาคุณ คุณนึกยังไงอะ ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวผมรู้คุณรักเขาแต่ถามจริงว่าตอนที่เจอกันเนี่ยตอนนั้นไฟดับทั่วประเทศหรือเปล่า คุณไม่เห็นหน้ากันเลยบอกเฮ้ย
ช่วงรัฐบาลให้ปิดไปครับ
อ๋อเหรอ ผมรู้ความรักมันห้ามกันไม่ได้นะแต่มันจะมีคนเสียใจนะสามเศร้านะไม่ดีอ่ะเชิญครับเชิญเชิญครับเชิญครับ เอาพี่ครับเชิญครับพี่เป็นชู้เขาหรือเปล่าเนี่ย
ผมไม่ใช่ผมงานของผมเลยฮะอันนี้คืองานเลย
งานนี่
เป็นอาชีพของผมเลยฮะ
ถ้าเป็นงานต้องถามนะ
ครับ
เมื่อเมื่อกี้นี่ที่ถ่ายรูปแอบตามต้นไม้นี่คือพี่เหรอครับ
ใช่ฮะตัวผมเลย อันนี้แหละคืองานของผมเลยฮะ
อ่ะดีเลยถ้าเจ้าตัวมาเองนั้นดีเลยผมจะเฉลยแล้วผมให้เจ้าตัวเฉลยดีกว่า
อ่า
บอกเด็กๆทีที่เด็กๆเขาทายกันเนี่ยว่าเป็นนักสืบเนี่ยถูกต้องไหมครับพี่พี่ใช่หรือเปล่าฮะ
ใช่ครับเป็นนักสืบเอกชนฮะ
พี่ประธานโทษนะครับ
ครับ
ไม่ทราบว่าอาชีพนี้มันต้องมีการร่ำเรียนมาก่อนหรือเปล่า
ใช่เพราะว่าถ้าเราไม่เรียนมาก่อนเนี่ยมันจะใช้ความรู้สึกในการทำงาน นะฮะถ้าเราเรียนปุ๊บมันจะใช้ความรู้ ในการที่จะเข้าไปเจอกับสถานการณ์จริงๆทุกอย่าง มันจะใช้ความรู้สึกไม่ได้
ครับ
ความรู้สึกเป็นแค่ส่วนประกอบในการเข้าไปทำงาน
ครับผม
นะฮะแต่หลักๆเลยเนี่ยเราต้องใช้ความรู้นะฮะ
อ๋อสมมติผมต้องการอยากรู้ว่าพี่ไปดูทีว่าลูกผมเนี่ยยางลบมันหายทุกวันเลยมันเป็นอะไร หายขายเพื่อนหรือว่าทำหายเอง
ก็แนะนำแนะนำให้เขาไปเอ็กซเรย์ลูกตัวเองก่อนว่ากินยางลบหรือเปล่า มันต้องแก้จากเราก่อน
ครับผม
โดนเข้าแล้วคุณเอ๋โดนเข้าแล้ว
ถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้กินเราค่อยไปดูว่าหาย
คนบ้ากินยางลบเดี๋ยวลำไส้ก็หายหมด
ตกลงเป็นนักสืบหรือตลกเนี่ย
เอาเป็นว่านะครับเดี๋ยวง่ายพี่ง่ายพี่ผมว่าอาชีพพี่เนี่ยผมว่าน่าสนใจนะครับเอาง่ายพี่ผมว่าอยากให้พี่อยากฝากเบอร์ไว้หน่อยดีกว่าเผื่อใครเขาต้องการแบบว่าเดือดร้อนจริงๆอยากให้พี่ช่วยเนี่ยจะได้ติดต่อพี่ทางเบอร์ไหนครับ
ครับ
อ๋อศูนย์แปดเก้า เก้าห้าห้า หกหกสามสามครับ
เอาละครับต้องขอขอบคุณนะครับพี่เดวิดอาชีพนักสืบเอกชนนั่นเองนะครับตบมือพี่เดวิดครับตบมือเลยครับขอบคุณนะครับ เสียดายแล้วครับวันนี้เวลาหมดอีกแล้วนะครับต้องขอบคุณพี่เดวิดอย่างมากเลยนะครับนะฮะก่อนจากกันนั้นต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของเรานะครับนั่นคือ เอ เจ ดี วี ดี Home Theater และเครื่องเล่นคาราโอเกะครับ
โทนิกระบบควบคุมควันบุหรี่และระบบฆ่าเชื้อโรคในอากาศโทนิกอากาศบริสุทธิ์เพื่อคุณครับ
นมพร้อมดื่มแลคตาซอย
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตาไวๆ
แบรนด์จูเนียร์ซุปไก่สกัดครับ
เอ็น โอ อี พลาซ่าตลาดการศึกษาออนไลน์ค่ะ
บริษัท UCI Corporation จำกัดตัวแทนจำหน่ายวิทยุสื่อสารโมโตโรล่าอย่างเป็นทางการครับ
บริษัท UCI Media จำกัดสตูดิโอถ่ายทำรายการครบวงจรค่ะ
และสำนักพิมพ์นะครับแปลนฟอร์คิดนะครับและสภาพสวยพิธีกรจาก
ครับ
Y West Story
อืม
โอลิทีวีสถานีทีวีเพื่อประชาชนนะครับ
ครับ
ท่านสามารถรับชมนะครับโอลิทีวีได้ทางจานดำพี
ฮะ
เอส ไอ ช่อง หนึ่งเจ็ดสอง หรือว่าทางไดนาแซช่อง หนึ่งเก้าหนึ่ง นะครับ หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท โพลิทีวี ดอท ที วี นั่นเองนะครับ
ครับผม
และวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่เดวิดนะครับที่อุตส่าห์ให้ความรู้พวกเรานะครับ พุธนี้จบไปอีกแล้ว
อาชีพนี้
พุธหน้า
มีอีกอาชีพ
มาดูซิว่าอาชีพอะไรจะมาให้เด็กๆได้ทายกันไปนะครับ
ใช่ ครับผม
วันนี้เห็นที่ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่พุธหน้ากับรายการหนูอยากรู้วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีคร
หนูอยากรู้
หากเธออยาก
สวัสดีครับ
ับ
รู้ว่าเขานั้นเป็นใคร หากเธอสงสัยว่าสิ่งนั้นคืออะไร ให้เธอไปดูหนูอยากรู้จะพาเธอไปดู อยากรู้ว่าเขานั้นเป็นใคร อยากรู้จะพาเธอไปดู อยากรู้ ว่าเขานั้นเป็นใคร